ห้า เอ๊ะใกล้ยี่สิบห้าแล้วมันต้องมีของขวัญนี่หว่า
คุณใหม่คุณยายใหม่จะให้ดิฉันเหรอคะ
เอ้า
อืม
ดิฉันรอของขวัญจากคุณเลยเห็นหนูต้องมีของขวัญ
อุ๊ยตายแล้ว <laughs> พี่โอคะน้องเป็นผู้น้อยกำลังนั่งนับอยู่เอ๊ะนี่มันใกล้ปีใหม่แล้วคุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องเที่ยวๆก็เอ๊ะมันต้องมีของขวัญปะพี่เป้ปีนี้เราต้องหาซื้อของขวัญแล้วนะพี่
ค่ะ เออ
นะ
เป้เตรียมยังให้ผู้จัดอะพี่นัทเอาหรอ
ยังเลยอ่ะยังเลยเอาอย่างนี้อย่างนี้ท่านผู้ชมของขวัญเนี่ยที่เราจะนำมาเล่านะครับท่านผู้ชม
อืมยังเลยอะ
ค่ะ
มันต้องถูกและดีแล้วของของต้องมีคุณภาพ
เออใช่ ใช
อาใช่
่
แล้วของที่ไม่ใช่แบบว่าโอ้ทั่วไป
อืม
ต้องไปงานนี้ครับท่านผู้ชมฮะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนี่เข้าเรื่องจนได้เห็นไหม
ค่ะ อืม อืม
ตรงข้ามศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่างานเนี่ยเขารวบรวมสินค้าไทยคุณภาพส่งออก
<chuckles> ค่ะ อืม
ใครที่ชอบไปช้อปปิ้งที่นี่ก็จะรู้อยู่แล้วล่ะนะฮะว่าเขาจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการที่ส่งออกอ่ะเอาของมาขายในราคาแบบ sale sale เลยอ่ะ
อื
โอ้
ม
ตื่นเต้นเลย
โหแบบ
พอเซลล์ตื่นเต้นเลย
ลดราคานะฮะท่านผู้ชมฮะมีมาจากผู้ผลิตโดยตรงเลยนี่หนาวหนาวเห็นไหมซื้อขนมซื้อกันหนาว
มีเสื้อกันหนาวด้วยของโปรดคุณเลยยายไหมเซลล์
เออใช่ เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
up
ของเซลล์
นี่ไม่ใช่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
คือปกตินะก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าบางเจ้าเขาเซลล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อุ๊ยตายแล้วคุณเป้ไม่ต้องยายไหมแล้วดิฉันก็อยากไปอุ๊ย
อืม
แล้วดูสิ
เมื่อกี้เห็นมีของรับประทานด้วยอะ
เออ
ของกิน
หมูทงหมูทอดดูสิ
ข้าว
โอ้โห
คุณดิฉันหิวเลยอะ
อุ๊ย
สมุนไพรอะไรมีเพียบเพราะว่าเป็นสินค้าชุมชนโอท็อปห้าดาวก็มีมาออกบูธเหมือนกัน
โอ้โฮ
อาด
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ี
โอ้โหนี่เอาให้ดู
นี่มีทุกสิ่งโซฟารองเท้า
เยอะนะ
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
สิบวันสิบสี่ใช่ไหมเขาเริ่มแต่สิบสี่เนาะถึงเมื่อไหร่นะคะยี่สิบเจ็ดไหมคะถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ คุณยายไหมจะขึ้นบ้านใหม่นี่เขามี
เอ
เออ
ของแต่งบ้านด้วย
อ
อุ๊ยพี่โออย่าลืมให้น้องนะน้องจะขึ้น
ได้ค่ะดิฉันจะซื้อแจกันพร้อมดอกไม้ให้วางบนโต๊ะ
<laughs> อาได้อันนี้เลิศอยู่อ่า
อื มเอาเป็นว่าฟังเสียงของคนที่เขาไปขายของหน่อยไหม
ดีค่ะ
เออว่ามีอะไรน่าสนใจเออไปฟังกันครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ของเราก็คือตัวทับทิมของเราก็คือตรงนี้ถ้าใครมากรมส่งออกก็จะต้องเห็นร้านเราเป็นร้านแรก ก็คือเราจะมีทับทิมที่สวยที่สุด แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าหายากที่สุดแล้ว อยากเชิญชวนมาชมสินค้าส่งออกของเราคุณภาพดี นะคะของเป็นของขวัญปีใหม่ จัดวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานี้รอบแรกนะคะ แล้วเราก็จะจัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาเดินชมสินค้าได้ ทุกๆรอบงาน เดี๋ยวเราจะมี message แจ้งลูกค้านะคะ ว่ามีงานวันไหนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะมากันเยอะๆนะคะ สินค้าปีใหม่ของเราลดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครยังไม่มีเชิญชวนค่ะ
ครับในส่วนของกระเป๋าเราก็จะมีกระเป๋าสตางค์เข็มขัด เครื่องหนังกระเป๋าหนังคุณภาพ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดจากไหนครับ ราคาเต็มจากราคาห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ให้มาช็อปสินค้าคุณภาพในราคามิตรภาพนะครับ ของแท้ของจริงของคุณภาพนะครับ กับการรับประกันสินค้าทุกตัวถึง สิบ ปีเต็มนะครับผมอัลติโมแบรนด์ไทยนะครับสู่แบรนด์โลกนะครับ สินค้าประเทศไทยส่งออกต่างประเทศนะครับ เชิญมาในงานนี้นะครับ คุณจะได้สินค้าคุณภาพแจกของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้านะครับ คนให้ก็ก็มีความสุขคนรับก็จะมีความสุขประทับใจทั้งคนให้และคนรับนะครับนะครับ อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะครับ ในงานของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณจะได้สินค้าคุณภาพในราคาไม่ใช่โรงงานนะครับ ราคาถูกกว่าโรงงานนะครับผม
ก็เราจะเห็นรูปภาพพวกนี้หรือว่างานฝังไม้พวกนี้อยู่ตามพวกโรงแรมหรูๆของอิตาลีในมิลานหรือในโรมประประมาณนี้ฮะแล้วก็พวก งานที่เรามีเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเป็นงานที่เป็นภาพที่ถูกสั่งมาแล้วทีนี้ก็เราก็นำ เราก็ต้องผลิตให้มันมากกว่า คิว ซี ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาขายได้ ภาพส่วนใหญ่ที่เรามีในงานวันนี้เนี่ยจะเป็นภาพพวกงานพู่กันจีนที่เอามาทำมาเป็นลวดลาย inlay ต่างๆแล้วก็จะมีการผสมผสานกับพวกงานของประเภทยุโรปด้วยฮะอย่างณตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นของร้านค้าเราเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นสินค้าที่เอามาเซลล์เนาะในช่วงปลายปีเราก็จะมีการลดราคาให้ตามชิ้นงานแตกต่างกันไปครับผมมันสามารถเป็นของขวัญที่มัน exclusive มากๆครับเพราะว่างานไม้แต่ละชิ้นของเราที่เราฝังขึ้นมามัน handmade แล้วเราก็ใช้ไม้แต่ละสีแต่ละลวดลายที่จะประดิษฐ์ประดอยขึ้นมามันเป็นรูปภาพรูปภาพหนึ่งได้เนี่ย จะต้องเป็นไม้ที่ไม่เหมือนกันเลย ไม้สีแดงก็จะต้องเป็นไม้สีแดงที่มีลวดลายเฉพาะเฉพาะเฉพาะฉะนั้นรูปแต่ละรูปเนี่ยไม่เหมือนกันทำให้มันเป็นอของขวัญปลายปีหรือของขวัญคริสต์มาสหรือของขวัญขึ้นบ้านใหม่สำหรับงานตกแต่งภายในได้เหมาะสมมากๆเลยครับผม
ต้องเปลี่ยนนะ
<chuckles> อะ ครึกครื้นกันไปค่ะ งานแบบนี้
เอ อ นี่ร้านเนี่ยท่านผู้ชมน่าสนใจนะ คืองานศิลปะแบบเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าเดียวในไทยเลยนะฮะ Wood Inlay เนี่ยนะ
ค่ะ
Wood Inlay เนาะ เป็นภาพศิลปะที่แกะจากไม้หลายชนิดมารวมกันนะฮะ
อืม
เกิดเป็นภาพศิลปะ
แต่คนต้องชอบงานไม้นะเนี่ย
ถูกถูก
อืม
อืม
นะฮะ ไม้มีทั้งไทยแล้วก็นำเข้าด้วยนะครับ เป็นไม้หายากนะ
อืม ค่ะ
นะต่อภาพเนี่ยเขาใช้เวลาทำเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
สวยมากอะคุณ
มันคือไม้มาต่อต่อต่อประกอบ
คือ คือเหมือนจริงมากเลยนะ
ถูกสวยมาก
อืม
สวยมากงดงามมาก
ครับท่านผู้ชมแล้ว อารมณ์เหมือนแบบแกะเป็นภาพต่างๆอะครับท่านผู้ชมครับนี่
ค่ะ
เออ
นี่คุณยายไหมจะขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
ซื้อไปติดบ้านสักรูปหนึ่ง
เออ
แต่เขาบอกว่าเราต้องเลือกรูปให้ดี
ได้เลยนะ
แล้วเลือกทงเรื่องทิศนะ
อะใช่ไหม
เดี๋ยวต้องถาม ต้องถามอาจารย์คฑาหน่อยว่า อาจารย์คะ
อื
<chuckles> เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเจอจะถามว่า
ม
เอ๊ะ ทิศไหนยังไงดี
ทิศไหนควรจะติดรูปไหน
ใช่
รูปอะไรที่ติดแล้วดีกับบ้านเรา
อืม
ใช
วิ่วธรรมชาติต้นไม้ไว้ตรงไหนดี
จริง
ตรงไหนที่ติดแล้วจะได้คู่
เออ
นี่
อ่ะพักก่อนพักก่อนอ่ะช่วงหน้ากลับมาครับ
สักครู่ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องย้ำวันกันอีกนิดนึงเมื่อกี้เราก็มัวแต่เมาส์มอย
ค่ะ อืม
แล้วคุณก็ไม่ช่วยกันบอกเลย
อืม
อ้าว <chuckles>
ว่า ว่าพอพูดเรื่องงานไปช้อปปิ้งไปซื้อของท่านผู้ชมก็นั่งฟังอยู่
เอาจริงๆนะคุณเป้
ตกลงมันงานมันที่ไหนวันไหน
เราดื่มด่ำไง
ดิฉันกำลังดื่มด่ำกับภาพวาดศิลปะ
เออ
เขาเรียกอะไรภาพงานไม้แกะสลักแบบศิลปะ
เออ
จริง
เพราะเอาจริงๆดิฉันไม่เคยเห็นดิฉันก็ยังคิดอยู่ว่าอยากจะให้น้องยายไหมเนี่ยเขาไปซื้อติดบ้านใหม่ของ
เออเออ เออ
อืม
เขา แ
เอ
เนี่ย
ต่เราก็เลยคุยกันว่า
อ
เอ๊ะ ควรจะต้องไปได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ใช่อา เนี่ย เนี่ยเนี่ย
สามทุ่มยังเดินทันหรือเปล่า
อันเนี้ยเป็นคิวคุณแล้ว อะ คุณพูดค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
งานนี้ มีถึง สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ค่ะ
ดูรายการจบแล้วไปเลย
ค่ะ
ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศตรงข้ามศาลอาญาถนนรัชดา สิบโมงถึง หกโมงเย็น
ดุดัน
ไม่เกรงใจใคร
อย่าลืมไปงาน
เออ อย่าลืมไป
ได้ของดีฟรี ไม่มีของลดราคา
สิบโมงถึงหกโมงเย็นอย่าลืมเชิญค่ะ
เออ โอเค